ครับวันนี้มาดูหม้อทอดไร้น้ำมัน Tefal ครับ ซื้อมาแล้วก็มีแถมเครื่องปิ้งขนมปัง ดูว่าแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็มีคู่มือครับ คู่มือการถอดประกอบ แล้วก็คำแนะนำการปรุงอาหารนะครับ มีตั้งแต่อะไรนะครับ เฟรนช์ฟราย ไก่ผัก หมูสเต็กอะไรทำนองนี้ครับ ในนี้ก็จะมีตัวนี้คือคือเหมือนใบพัด ตัวกวนครับ คือหม้อรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือ สามารถทำเมนูผัด มันก็จะกวนวนได้ครับ หม้อรุ่นอื่นจะ ตัวหม้อหรือตรงกลางจะไม่สามารถหมุนได้ มันจะเป็นหม้อเล็กๆธรรมดาครับ แล้วก็จะมีช้อนตักน้ำมัน มาดูตัวหม้อครับ ตัวหม้อก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้ ทรงจะเตี้ยๆนะครับ ไม่เหมือนหม้อทอดรุ่นอื่น จะแบนๆหน่อย กดเปิดฝาหม้อตรงนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงในการทอดเพื่อให้น้ำมันมันร่วงไปหม้อข้างล่างครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถหมุนได้ครับ ระหว่างเราทำกับข้าวหรืออบอะไรอยู่ทอดอยู่มันจะหมุน มีมอเตอร์หมุนนะครับ ด้วยแกนหมุนตัวนี้ครับ ซึ่งถ้าหม้ออบแบบอื่นจะเป็นแค่ตัวหม้อแล้วก็วางใส่ชิ้นงานไป ตัวนี้ก็กดลงมาครับ กดปุ่มเขียวลงมาแล้วก็ดันขึ้น ยกกระทะ กระทะก็ใส่ประมาณนี้แบนๆนะครับ จะสามารถทำเมนูผัดได้ ก็จะมีสารเคลือบกันหม้อกันติด เราสามารถเอาตัวนี้มาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็ดันลง ดันลงแล้วมันจะมีตัวล็อก ล็อกอยู่ตรงนี้ครับ ถ้ากดดันขึ้น ตัวล็อกก็จะสามารถเอาออกได้ ตัวนี้ระหว่างผัดมันก็จะหมุนไปครับ หมุนหมุนหมุน ประมาณนี้ครับ ตัวหม้อจะมีแกนกลางที่เป็นตัวหมุน ส่วน ตัวฝาก็จะถอดได้ครับ ดันตัวนี้ขึ้น แล้วก็ดึงออกมา อันนี้ถอดเพื่อทำความสะอาด นี่ครับ ส่วนลมร้อนก็จะเป่าออกมาจากช่องนี้ครับ ช่องนี้ ช่องนี้ แล้วก็ช่องตรงนี้ จะมีลมร้อนเป่า จากตัวที่ทำความร้อนจากตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ดันออกมา เป็นตัวพัดลมดูดความร้อนออกไป ออกออกข้างหลังครับ พัดลมมีจะมีตัวพัดลมข้างหลัง ตัวนี้เป็นตะแกรง กัน ก่อนจะดันลงครับต้องกดตัวนี้ลงครับ แล้วก็พับลงมา ตัวนี้ก็ พับลงมา เครื่องนี้จะเป็นแบบมีปุ่มปิดเปิดหรือ on off ให้มันทำงานอย่างเดียวครับ ส่วนตัวนี้ เป็นแค่ timer ครับ กดออกมาก็จะมีเวลาเงี้ย เป็นนาฬิกาธรรมดา timer คอยเตือนอย่างเดียวครับ ไม่ได้สั่งตัด การทำงานของตัวหม้อเหมือน เหมือน บางรุ่นที่มี timer แล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็ หรือถ้าเป็นดิจิตอลก็จะตั้งเวลาเอาครับ แต่ตัวนี้เป็นนาฬิกาอย่างเดียว timer ตั้งเวลาเท่าไหร่ก็ มันก็จะมีเสียงเตือนเมื่อถึงเวลานั้นนะครับ ถอดไปวางที่ไหนก็ได้ อันนี้ไม่มีผลต่อการควบคุมเครื่องใดๆนะครับ เป็นนาฬิกาเตือน ส่วนตรงนี้ก็ปิดเปิดครับ เวลามันเตือนแล้ว เราก็ปิดเปิด ตรงนี้จะมี ตัวอย่างเมนูแนะนำ ว่าต้องใช้เวลาอะไรเท่าไหร่ ครับ ตัวหม้อก็ หนัก พอประมาณนะครับ ไม่หนักมาก หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้คือพัดลมที่ดูดความร้อนจากข้างในระบายออกมา สายก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่ยาวมาก ส่วนอีกตัวที่ได้แถมมาครับ เป็นเครื่องปิ้งขนมปัง ดีซื้อตอน Mid Year Sale Lazada ครับ ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ครับ แถมมา เป็นรุ่นนี้ครับ มีปุ่มสามปุ่ม ไม่รู้ ทำ นี่ stop อันนี้น่าจะปิ้ง อันนี้น่าจะ อะไรไม่รู้ครับ ละลาย แล้วก็มีเลื่อนปรับระดับ Tefal เหมือนกัน